สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาพ้อกันสายในเจ้าน้องพี่น้องเนาะ อันนะครับมื้อนี้จะเอาสาระน่ารู้เกี่ยวกับ สิ่งมีชีวิตเล็กๆในดินมาฝากพี่ฝากน้องนะครับซึ่งหลายท่านก็คงจะหมายถึงจุลินทรีย์ แต่ว่าในมื้อนี้จะบ่ได้เอ่ยถึงจุลินทรีย์นะครับแต่จะเอ่ยถึงสัตว์เล็กๆที่อาศัยอยู่ในดินนะครับว่าเขาจะมีบทบาทจะได้แน่มีประโยชน์หรือมีโทษนะครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาฝากพี่ฝากน้องเนาะนะครับ <coughs> ก่อนอื่นจะถามพี่น้องว่าพี่น้องตัดตัดก้างไม้หรือตัดแต่งกิ่งไม้แล้วเอากองซุบๆกันไว้นี่โดยบ่เฮ็ดหยังนี่โดนๆไปมันจะอยู่ทรงเก่าบ่บ่อยู่นะครับจะย่อยสลายผุพังอังเทื่อก็กลายเป็นปุ๋ยไปเลยแม้แต่เป็นเป็นกิ่งเป็นลำมันนี่อังเทื่อก็ ถือย่อยสลายกลายเป็นขี้ผงเป็นหยังไปก็เนื่องจากว่า สัตว์เล็กๆที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้นหรืออาศัยอยู่ในดินทั้งบนดินและก็ใต้ดินเป็นตัวย่อยสลายนะครับ นั่นเขาจึงบอกว่าตัวย่อยสลายขั้นต้นก่อนจะถึงมือจุลินทรีย์ก็คือพวก มดแมลงต่างๆที่อาศัยอยู่ในดินและก็อยู่บนดินนี่แหละเป็นตัวย่อยนะครับพี่น้อง <coughs> ซึ่งเขาจะมองว่ากลุ่มที่มีประโยชน์ก็หลายกลุ่มที่มีโทษก็หลายอ่าเมื่อนี้ชาวทุ่งจะเอากลุ่มที่เป็นประโยชน์มาบอกปันพี่ปันน้องฟังนะครับเกี่ยวกับสัตว์ที่มี สัตว์ที่อาศัยอยู่ในดินนะครับมีประโยชน์จะได้แน่นะครับพี่น้อง นะครับ บทบาทของเขานะครับสัตว์ที่อาศัยในดินบทบาทแรกก็คือเป็นตัวย่อยสลาย ซากสิ่งมีชีวิตนะบ่แม่นอินทรีย์วัตถุได้พี่น้องนะครับซากสิ่งมีชีวิตเช่นก้างไม้ซากซากพืชซากสัตว์เนี่ยให้มีขนาดเล็กลงนั่นก็คือมาแทะมากัดมากินให้ขาดคอลอนแคลนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็ ง่ายต่อการย่อยสลายของจุลินทรีย์อีกเท่านึงนะครับพี่น้องนะครับก็คือบทบาทแรกก็คือย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตให้มีขนาดเล็กนะครับในกระบวนการหมัก ของชิ้นน้อยจะย่อยดีกว่าของชิ้นใหญ่นะครับอันนี้ก็คือกันนะครับพี่น้อง การย่อยสลายขั้นแรกเนี่ยอาศัยพวกมดพวกแมงที่อยู่ในดินซะก่อนอย่างเช่นปวกเนี่ย ขวาน เพียงข้อเนี่ยต่อเพียงข้อมันก็ยังเมียนลงยังแต่ขี้ฝุ่นอ้อยะนะครับ บทบาทอันที่สองเพื่อก็บอกว่าเป็นการหมุนเวียนแร่ธาตุในดินก็คือสัตว์พวกนี้จะกินซากสิ่งมีชีวิตพี่น้องกินต้นพืชกินซากพืชซากสัตว์น่ะกินแล้วก็ขับถ่ายออกมา เมื่อมันขี่ลงไปในดินนะครับจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินก็จะทำการย่อยขี้ของสัตว์พวกนี้อีกตัวนึงแล้วก็ปลดปล่อยแร่ธาตุ ออกมาให้พืชได้กินเมื่อพืชได้กินก็ใหญ่ขึ้นเป็นต้นเป็นดอกเป็นใบแล้วก็ลดลงมาสู่ดิน ก็ถือสัตว์สุนี่กัดย่อยถือจุลินทรีย์ย่อยขี้ย่อยมูล เวียนกันจังซี่เนี่ยเขาเอิ้นว่าการหมุนเวียนแร่ธาตุในดินบ่ไปไสให้พี่น้องสังเกตป่าใหญ่ๆเนาะพวกป่าพวกดงต่างๆบ่มีผู้ใดไปใส่ปุ๋ยใส่หยังมันก็เกิดการหมุนเวียนแร่ธาตุนะครับโดยกระบวนการของจุลินทรีย์และก็สัตว์เล็กๆที่อาศัยอยู่ในดินนะครับพี่น้องนะครับ ไส้เดือนจังซี่ก็มีบทบาทด้วยกันนะครับพี่น้องอ่าอันต่อไปก็บอกว่า ช่วยในการ ปรับโครงสร้างดินนะครับพี่น้องที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือไส้เดือนแม่นบ่พี่น้องนะครับมองใดมีขี้กระเดือนอยู่หลายๆมองหันดินมักจะล้วนซุยเนื่องจากการมนการซ่อนไส้การกินการขับถ่ายการยั้งสินะครับพี่น้องนะครับจะเฮ็ดให้ดินบริเวณนั้นล้วนซุย อากาศน้ำถ่ายเทได้ดี มีแร่ธาตุอาหารยังก็ว่าไปนะครับนี่ก็คือเฮ็ดให้โครงสร้างดินล้วนซุยนะครับ ต่อมาเพิ่นก็บอกว่าช่วยควบคุมแมลงศัตรูพืชและก็โรคพืชในน้ำ นะครับ แมลงบางชนิดก็กินแมลงอื่นเป็นอาหารนี่พี่น้องนะครับกินแมลงตัวอื่นเป็นอาหารนะครับพี่น้องนะครับบางเทื่อเจอแมลงที่เป็นศัตรูพืชนะครับก็ถือแมลงอีกพวกนึงกินอ่าเป็นการควบคุม อ่าศัตรูพืชโดยธรรมชาตินั่นเองหรืออ่า แมลงซุ่มที่เป็น <coughs> ศัตรูกับแมลงศัตรูพืชก็ จะช่วยควบคุมบ่ให้แมลงศัตรูพืชหลายจนเกินไปโดยจะถูกซุ่มนี้กินนะต่อนะครับ ซึ่งพระเจ้าก็ยกตัวอย่างมาว่าประเภทของแมลงในดินเนี่ยตัวใดเฮ็ดหยังได้แน่นะครับอย่างแรกก็บอกว่ามด มดนี่ก็จะกินซากพืชซากสัตว์กินซากแมลงต่างๆแล้วก็เจาะทำลายแมลงต่างๆนะครับบางเทื่อมีแมลงมีด้วงมีตัวอ่อนของด้วงที่มักจะกัดกินหากพืชเนี่ยบางเทื่อเจอพวกมดนะมดก็จะไปกินด้วงนั่นนะครับพี่น้อง ต่อมาก็ไส้เดือนไส้เดือนนี่กินซากพืชซากสัตว์ที่เปื่อย อ่าที่เริ่มเปื่อยเนาะนะครับแล้วก็ขับถ่ายมูลออกมานะครับเฮ็ดให้ดินบริเวณนั้นมีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์ล้วนซุยนะครับ ต่อมาก็ขี้กระกือหรือกิ้งกือนี่ก็กินซากพืชซากสัตว์กินพวกใบไม้เน่าใบไม้ผุนะครับถ่ายมูลออกมากับจุลินทรีย์ได้ย่อยให้กลายเป็นปุ๋ยนะครับปวกเอ่อปวกนี่ ถึงจะซอยย่อยก็จริงอยู่นะครับพี่น้องย่อยใบไม้กินใบไม้อย่างเรื่องเที่ยในกองใบไม้เฮาย่างไก่ได้ยินเสียงสวดสวดมันกิน แต่ว่าก็บ่เป็นที่ปรารถนาของไผจักคนเนื่องจากว่านอกจากมันจะกินใบไม้ผุแล้วบางเทื่อมันก็ยังทำลายต้นพืชเฮานำนะครับพี่น้องนะครับยังทำลายต้นพืชเฮานำ อ่าใบไม้ใบไรที่ มีเยอะหันเบิดมันก็เลยเสียต้นไม้เลยเออปวกนี่ถึงจะย่อยแต่ก็บ่มักปานใดนะครับ ต่อมาบอกว่าตัวอ่อนของชีปลาขาว อันนี้ก็กินซากพืชซากสัตว์คือกันเป็นตัวจะได้ละตัวชีปลาขาว นุ่งขาวห่มขาวนั่งภาวนา <laughs> ตัวนั้นกินเรียบ <laughs> นะครับตัวบอกว่าตัวตัวกะปิด้วงกะปินะครับคันไปเคยเคยขุดดินเคยถากหญ้าถากหยังจะเห็นดอกตัวที่เป็นป้องเป็นป้องเป็นเป็นเกล็ดแข็งๆนะครับพี่น้องอยู่ในดินนะครับตัวนี้ก็ซอยคือกันนะครับและอีกตัวมากก็ระดับใหญ่ขึ้นมากก็แน่ก็พวกจิ้งหรีดกีโปมกีลอนะครับพี่น้องนอกจากจะเป็นอาหารของคนแล้วนะครับ การขุดขุยการคุยดินตะกายดินของเขาก็ซอยให้ดินนั่นล้วนซุยคือกันแต่ก็อย่าเผลอนะครับมันก็มักกินพืชคือกันนะครับมักกินพืชคือกัน นะครับ <coughs> ส่วนแมลงที่มีโทษกับพืชก็ตามที่บอกไปก็มีพวกปวกเนาะพี่น้องเนาะด้วงดิน ด้วงดินเนี่ยมักจะกิน หากของพืชหากอ่อนของพืชนะครับ ถ้ามันมีมันก็จะกินหากพืชเฮาแต่ว่าตัวที่ควบคุมดวงดินเนี่ยก็คือบรรดามดที่อยู่ในดินนะครับพี่น้องนะครับ นอกนี้ก็จะมีพวกเพี้ยพวกผีเสื้อซุ่มนี่อาศัยอยู่บนดินซึ่งนี่นะครับกินพืชเฮาบ่เอ่ยถึงเอ่ยเฉพาะซุ่มที่อยู่ในดิน อ่าหม่นอยู่น้ำดินซ่อนไส้อยู่น้ำดินอ่าอยู่ตื้นแน่ลึกแน่ นะครับพี่น้องตามที่บอกก็มีพวกปวก มด ด้วงไส้เดือนแต่ว่าสัตว์ที่ผู้คนนิยมเอามา เพื่อปรับปรุงบำรุงดินนั่นก็คือไส้เดือนนะครับพี่น้องเนาะนะครับ อ่าไส้เดือนตัวนี้บ่กินพืชนะครับบ่กินผักที่เฮาปลูกนะครับแต่มันจะจะกินซากพืชซากสัตว์ที่เน่าแล้วนะครับพี่น้อง <coughs> ใบไม้ที่เริ่มผุที่ผุแล้วมันจังกินนะครับ ไส้เดือนนะครับกินแล้วแล้วก็ขับถ่ายมูลออกมาในมูลของมันก็จะมีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ซึ่งมันกันมาจากไอ้ใบไม้ที่มันกินนั่นแหละกันมาจากอาหารที่มันกินละเมื่อถ่ายมาใส่ดินแล้วปั๊บ จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินก็จะทำการย่อยอีกทีนึงเพื่อ เพื่อหากินเงื่อนจุลินทรีย์ก็ได้กินแล้วแหละย่อยออกมาแล้วก็ส่วนที่ได้จากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ก็คือธาตุอาหารนะครับพี่น้องนี่คือแมลงในดินนะครับบางทีถ้าเว้าถึงสิ่งอ่า สิ่งที่ช่วยย่อยสลายซากสิ่งมีชีวิตในดินแต่เฮาก็มองเป็นจุลินทรีย์ซะส่วนหลายแต่ลืมมองข้ามไป ผู้ย่อยสลายอันดับต้นๆก่อนจะถึงมือจุลินทรีย์นั่นก็คือ สัตว์และสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่อาศัยอยู่ในดินหรือบนดินนั่นเป็นเนาะนั่นก็คือพวกมดพวกแมลงด้วงต่างๆนะครับเรานี่ก็ล้วนแต่ อ่าเป็นกลไกของ ธรรมชาติเป็นวัฏจักรของธรรมชาติการหมุนเวียนของห่วงโซ่อาหารการหมุนเวียนของแร่ธาตุนะครับพี่น้องนะครับ ย่อยแล้วกลายเป็นปุ๋ยต้นไม้ดูดปุ๋ยขึ้นไปเป็นหมากเป็นผลร่วงลงมาตายลงมากับถือย่อยเป็นปุ๋ยเวียนกันจังซี่นะครับเกิดการหมุนเวียนแร่ธาตุเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็เป็นสิ่งดีแต่ทางนั้นทางนี้ก็ต้อง มีแบบพอดีพอดีอย่ามีจนเกินเหตุอย่ามีหลายจนเกินไปซึ่งจริงๆมันก็บ่หลายดอกพี่น้องนะครับมันจะมีการควบคุมกันเองตามธรรมชาติอยู่นะครับอ่ะก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเกี่ยวกับ สัตว์และสิ่งมีชีวิตเล็กๆในดินถ้าว่าไปแล้วมีประโยชน์บ่มีนะครับเพราะว่าเป็นตัวย่อยสลายอันดับแรกอันดับต้นๆก่อนจะถึงมือจุลินทรีย์เนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะมาฝากพี่ฝากน้องนะครับโอ้แดดร้อนพี่น้องฝนตกหาก็เศร้าหลังจากได้น้ำได้ตัวเออได้น้ำได้ฝนแล้วบัดมาเจอแดด เขียวอุตื้อกันเลยพี่น้องกำลังงามนะครับยายแก้วก็ เอาผักกวางตุ้งมาบงไว้อีกแล้วนะครับไว้จะกินนะครับ อ่ะคลิปนี้คงจะพ่อพี่พ่อน้องเพียงเท่านี้สักก่อนนะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพ่อกันไม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจผู้บางคนว่ามันนั่งว่าว่าว่ากูบ่หารูปหาหยังมาให้เบิ่งนำเนี่ยมันบ่มีนะครับพี่น้องบ่มีนะครับบางเทื่อการไปเอารูปภาพมาจากเว็บไซต์อื่นจากช่องอื่นอ่าเดี๋ยวแกโดนละเมิดลิขสิทธิ์ยากอีกนะครับพี่น้องเว้าแล้วครับว่ากันร้อนๆของเฮานี่ละจบอยู่ในคลิปเดียวนะครับพี่น้องเนาะ อ่าบางเทื่อซุมื้อนี่มันแทงยากรูปภาพจาก เว็บไซต์นั่นรูปภาพจากเว็บไซต์นี่ต้องขออนุญาตบาดคำ <laughs> บางเทื่อเขาก็ให้บางเทื่อเขาก็บ่ให้ส่วนใหญ่เขาก็บ่ค่อยให้ดอกนะครับพี่น้อง นะครับฉะนั้นการที่จะเอารูปจากช่องอื่นจากเว็บไซต์อื่นจากเพจอื่นมาลงมันก็ต้องมันเสี่ยงต่อการที่จะถือระงับถือระงับซื่อๆบ่เป็นได้ดอกพี่น้องเขาก็จะบ่ได้เห็นกันนี่แหละนะครับเอาคลิปนี้ท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ